สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆนะครับทุกท่านในช่องทาง YouTube นะครับคลิปนี้ก็มาพบกันนะครับกับแนวทาง4ฮานอยนะครับพี่ๆวันที่ 19 นะครับตุลาคม 2567 สำหรับแนวทางเมื่อวานนี้นะครับพี่ๆขอโทษทุกท่านด้วยนะครับท่านใดที่เข้ามาติดตามเนาะแนวทางเมื่อคืนนี้เมื่อวานนี้เนาะหลุดทั้ง 4 รอบเลยนะครับพี่ๆเนาะนานๆนะครับจะมาแบบนี้นะครับพี่ๆเนาะปกติก็จะมาไม่รอบก็ 2 รอบ แต่เมื่อวานนี้หลุดทั้ง 4 รอบเลยนะครับก็ต้องขอโทษจริง ๆ นะครับ แล้วก็เสียงนะครับอาจจะแปลกๆนะครับ เพราะว่าผมเป็นหวัดนะครับพี่ๆเนาะไม่สบายก็ต้องขอโทษด้วยนะครับผม สำหรับแนวทางวันนี้นะครับก่อนไปรับชมฝากคำเตือนทุกท่านแนวทางตัวเลขนะครับทำจากสูตรคำนวณโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง เด็กต่ำกว่า 18 ปีนะครับควรมีผู้ใหญ่ให้คำแนะนำนะครับพี่ๆ วันนี้นะครับผมฮานอยกาชาดนะครับ ผมให้ไปที่เลข 9 กับเลข 3 นะครับผมสายรูดนะครับให้ไปที่เลข 9 91 92 94 31 32 34 นะครับ 3 ตัว 392 นะครับ วันนี้ก็ขอให้มาเด้งๆทั้ง 4 รอบนะครับลองแก้ตัวจากเมื่อวานนี้นะครับ ส่วนฮานอยพิเศษนะครับ ฮานอยพิเศษวันนี้ผมให้ไปที่เลข 6 กับเลข 9 นะครับ 6 กับ 9 เนาะ รูดไปที่เลข 9 92 94 97 62 64 67 3 ตัว 6 9 7 นะครับ สำหรับนะฮานอยกาชาดกับฮานอยพิเศษนะครับก็จะประมาณนี้นะครับพี่ๆชื่นชอบนะครับในรอบไหนก็ แคปหน้าจอไว้พิจารณาได้นะครับผมก็ขอให้มาในตัวเน้นตัวเจาะนะครับวันนี้ อีกหน้านะครับผมจะเป็นฮานอย ปกติกับ VIP นะครับ ปกติกับ VIP ปกติวันนี้ผมให้ไปที่เลข 0 กับเลข 3 นะครับ 0 กับ 3 รูดไปที่เลข 3 31 38 39 01 08 09 3 ตัว 031 นะครับ ส่วน ฮานอย VIP นะครับ ให้ไปที่เลข 6 กับเลข 2 นะครับ สายรูดให้ไปที่เลข 2 25 27 28 นะครับ 65 67 68 3 ตัวนะครับผม 6 2 7 นะครับ สำหรับแนวทาง4ฮานอยวันนี้ก็จะประมาณนี้นะครับพี่ๆเนาะชื่นชอบนะครับในรอบไหนนะครับวันนี้ก็ขออวยพรให้พี่ๆสมาชิกทุกท่านนะครับเฮงๆปังๆนะครับผมเนาะก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ